ตอนนี้กำลังเดินทางไปเรียกว่าธุระมากมาย คือตัวผมเองก็เป็นคนที่ใช้รถใช้ถนนเยอะมาก แล้วทุกครั้งที่ผมออกเดินทางเนี่ยผมก็ต้องเข้าไปเติมน้ำมันใช้น้ำมันอยู่แล้วเนาะที่ PTT Station นะใช้น้ำมันตัว Extra Safe ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าก่อนหน้านี้ผมได้รีวิวน้ำมันตัว Extra Safe คือได้โจทย์มาว่าให้รีวิวน้ำมัน Extra Safe ของ PTT Station เนี่ยแล้วผมก็เกิดความกังวลว่าถ้าเรารีวิวเนี่ยมันจะรีวิวยังไงให้ได้รู้ว่ามันประหยัดจริง แล้วถ้ามันไม่ประหยัดจริงผมจะทำยังไงเนาะแต่หลังจากได้รีวิวมันทำให้ผมอะมั่นใจได้เลยแล้วประหยัดขึ้นจริงๆนะโอ้ ไม่ผมเยอะกว่า 12 กิโล อันนี้พิสูจน์ให้เห็นจริงๆ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้น้ำมันตัว Extra Safe เนี่ยตลอดทุกครั้งในการที่ใช้รถใช้ถนนทุกๆคันเลยเนาะแล้วตัว PTT Station เนี่ยมันมีโปรที่แบบคุ้มมากมายนะ ยิ่งเติมยิ่งสะสมคะแนน Blue Plus ยังไงก็คุ้ม ครับดีเซล Extra Safe เต็มถังครับ